ทำไมเด็กรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ไม่ทนกับงานลำบากคุณอาจจะมีความสงสัยนี้ในใจค่ะ เวลาคุณไปเจอรุ่นน้องทำงานหรืออะไรทำไมรู้สึกว่าเขาทำงานชิลจังทำไมเขาเลือกงานไม่ทนกับงานลำบากฝนต้องบอกแบบนี้จริงๆค่ะว่ามันไม่ใช่ความผิดของเด็กรุ่นใหม่เลย เพราะว่าปัจจุบันในโลกออนไลน์เนี่ยมีโอกาสที่จะสร้างเงินได้มากมาย และโอกาสที่จะหาความรู้ในการลงทุนได้เยอะ อย่างตัวครูฝนเองค่ะมีลูกศิษย์ที่อายุน้อยสุดเนี่ยคือ สิบหก ปี เขาเริ่มและเริ่มสนใจเรื่องการลงทุนแล้ว เริ่มวางแผนที่จะทำให้ตัวเองเกษียณได้เร็วแล้ว มันไม่แปลกเลยที่เขาจะเลือกหนทางสบายให้กับตัวเอง วันนี้ลองถามตัวเองซิว่า แล้วทำไมเราจะต้องทนกับงานลำบากนั้น ในเมื่อเราก็อายุปูนนี้แล้ว เราควรที่จะมีตัวช่วยไหม มีเครื่องทุ่นแรงหรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าเออว่ะฉันเอาด้วย สิ่งที่คุณควรศึกษาคือเรื่องการลงทุนค่ะ แล้วถ้าคุณบอกว่าคุณอายุมากแล้วจะไปเสี่ยงแบบเด็ก ๆ ให้ลงทุนแสนหนึ่งให้แสนหนึ่งหายไป จะไปลงทุนเหรียญดิจิตอลให้มันหายไป คุณรับไม่ไหว ดังนั้นสิ่งที่คุณมองหาควรมองหาการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสมน้ำสมเนื้อ แต่ความเสี่ยงต่ำ ซึ่งการลงทุนที่ครูฝนเลือกคืออสังหาริมทรัพย์ มันตอบโจทย์ตรงนั้น โดยการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยค่ะ เราได้ทรัพย์สินมาครอบครอง ต่อให้ลงทุนผิดลงทุนถูกอย่างไร คุณก็ได้ทรัพย์สินนั้น ไม่มีทางที่มันจะหายไปเป็นศูนย์ได้ ดังนั้นมันจึงเหมาะกับคนที่มีอายุอย่างพวกเรานะคะ และสำหรับเด็กรุ่นใหม่ที่บอกว่าไม่อยากได้ความเสี่ยง อยากจะวางแผนเกษียณและก็สร้างตัวตนให้โตอย่างไว การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ก็ตอบโจทย์เช่นกัน ถ้าอยากเริ่มต้นแล้วนะคะครูฝนมีทั้ง e-book คอร์สออนไลน์และคอร์สฟรี คุณสามารถทัก LINE at s i t u m f o n เพื่อติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ